สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้เราก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะสำหรับวิชาภาษาไทย วันนี้ วันอังคารที่ 31 สิงหาคม วันนี้เราก็จะมาเรียนกันในเรื่อง ข้อเท็จจริง ข้อคิดเห็น ข้อเท็จจริงเป็นยังไงนะ แล้วข้อคิดเห็นล่ะ เป็นยังไง เราไปติดตาม ดูกันเลยนะคะ ว่าข้อเท็จจริงคืออะไร ข้อคิดเห็นคืออะไร ข้อเท็จจริงและข้อคิดเห็น การที่นักเรียนจะวิเคราะห์เนื้อหาสาระของการอ่านและการพูดนั้น นักเรียนจะต้องรู้ว่าอะไรเป็นใจความสำคัญของเรื่อง อะไรเป็นเนื้อหาหลัก อะไรเป็นเนื้อหารอง หรือตอนใดเป็นใจความที่แสดงเหตุและผล ข้อเท็จจริง ข้อคิดเห็น ในขณะเดียวกันก็ต้องใช้ความคิด ความรู้และประสบการณ์เพื่อพิจารณา เรื่องที่ฟัง มีความสมเหตุสมผล และมีความถูกต้อง หรือไม่มากน้อยเพียงใด เรามาดูลักษณะของข้อเท็จจริงกันก่อนเลยนะคะ ลักษณะของข้อเท็จจริงนะคะ หมายถึงข้อความที่แสดงถึงเรื่องราว ปรากฏการณ์ ข้อมูลและสิ่งต่างๆที่เป็นจริง ตามธรรมชาติ สามารถพิสูจน์ให้เห็นได้จริง และมีหลักฐานสนับสนุนยืนยัน อย่างเช่นตัวอย่างนะคะ น้ำเมื่อโดนความร้อนจะระเหยกลายเป็นไอ ข้อความนี้เป็นข้อเท็จจริงนะคะ สามารถพิสูจน์ได้ทาง วิทยาศาสตร์ ข้อความต่อไปนะคะ การไหว้เป็นวัฒนธรรมของ คนไทย ข้อนี้ก็เป็นข้อเท็จจริง เพราะว่าการไหว้ถือเป็นเอกลักษณ์ ของคนไทย เรามาดูตัวอย่างข้อเท็จจริงกันนะคะ เมื่อกี้ครูอาจจะได้ยกตัวอย่างไปบ้างแล้ว พระอาทิตย์ ขึ้นทางทิศตะวันออกและตกทางด้าน ทิศตะวันตก พิสูจน์ได้มีหลักฐานจากวิทยาศาสตร์หรือดาราศาสตร์ ยืนยันข้อมูลนะคะ สนับสนุน ตัวอย่างต่อไปกันเลยค่ะ ทะเลสาบสงขลาอยู่ทางภาคใต้ของประเทศไทย อันนี้ก็มีหลักฐานยืนยันทางภูมิศาสตร์นะคะ เพราะว่าเป็นข้อเท็จจริง ตัวอย่างถัดมานะคะ ฉันเป็นลูกสาวคนเดียวของคุณพ่อคุณแม่ อันนี้ก็แล้วแต่ บ้านนะคะ แต่มันเป็นข้อเท็จจริงในตัวของแต่ละบุคคล สามารถพิสูจน์ได้จากเอกสารสูติบัตรหรือประวัติครอบครัว ต่อไปนะคะ เราก็มาดูลักษณะของข้อคิดเห็นกันค่ะ ข้อคิดเห็นหมายถึงข้อความที่แสดงความรู้สึก ความเชื่อ ความคิดเห็นส่วนตัวหรือการคาดคะเน ของบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ที่มีต่อสิ่งหนึ่งสิ่งใด หรือพูดง่ายๆก็คือการแสดงความคิดเห็น ยกตัวอย่างอย่างเช่น นารี สวยมาก บางคนอาจจะบอกว่านารีเป็นคนสวยจริงๆ หรือบางคนก็บอกว่า ไม่เห็นสวยเลยในความรู้สึกของเขาในความคิดเห็นของเขา นั่นก็คือข้อคิดเห็น มาดูตัวอย่างแรกกันเลยค่ะสำหรับข้อคิดเห็นนะคะ ฉันรู้สึกว่าวันนี้หิมะสวยจัง ก็เป็นความรู้สึกความคิดเห็นส่วนบุคคลไม่สามารถ มีข้อพิสูจน์ได้ จึงกลายเป็นข้อคิดเห็นนั่นเองนะคะ ตัวอย่างต่อไปของข้อคิดเห็นนะคะคุณควรไปตัดผม จะได้มีบุคลิกภาพที่ดีนะคะ อันนี้ก็เป็นข้อคิดเห็นเป็นความ เห็นส่วนตัว ของผู้พูด ไม่มีหลักฐานที่พิสูจน์ได้เพราะบางคนตัดผมออกมาอาจจะ มีบุคลิกภาพที่ดีขึ้นหรือไม่มีก็ได้ไม่เกี่ยวข้องกัน จึงเป็นข้อคิดเห็นเป็นความคิดเห็นของแต่ละบุคคลนั่นเองค่ะ มาดูตัวอย่างสุดท้ายของข้อคิดเห็นกันนะคะ บ้านของฉันไม่ไกลหรอก ระยะเวลาเดินทางน่าจะประมาณ 15-20 นาที อันนี้ก็เป็นข้อคิดเห็นอย่างชัดเจนเลยคือ เป็นค่าประมาณซึ่งไม่รู้ว่า 15 นาทีถึง 20 นาทีจริงหรือเปล่า อาจจะน้อยกว่านั้นหรือมากกว่านั้น เพราะว่าไม่มีข้อพิสูจน์ ไม่มี อะไรมาสนับสนุน เป็นเพียงความรู้สึกนึกคิดของผู้พูด เท่านั้นเองนะคะ สรุปนะคะข้อเท็จจริง เป็นความเป็นจริงความเป็นไปได้ มีหลักฐานเชื่อถือได้มีความสมเหตุสมผล ยกตัวอย่างข้อเท็จจริงนะคะเช่นสุนัขเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม ข้าวเป็นอาหารหลัก ของคนไทย ต้มยำกุ้ง เป็นอาหารประจำชาติของ ชาวไทยเพราะว่ามีหลักฐานยืนยันว่า ต้มยำกุ้งเป็นอาหารประจำชาติของประเทศไทย อย่างเช่นส้มตำเป็นอาหาร ประจำภาคอีสาน ข้อเท็จจริงก็คือความเป็นไปได้การเชื่อถือได้นั่นเองนะคะ ส่วนข้อคิดเห็นก็คือ เป็นข้อความที่แสดงความรู้สึกนึกคิด การคาดคะเนอุปมาอุปไมยหรือเสนอแนะความ คิดของผู้พูดเองอย่างเช่น แพนด้าเป็นสัตว์ที่น่ารักที่สุด บางคนอาจจะมองว่าแพนด้าไม่ได้น่ารักที่สุดอาจจะเป็น สัตว์ชนิดอื่นๆที่ แล้วแต่แต่ละคนชอบ ข้อนี้จึงเป็นข้อคิดเห็นนะคะ วันนี้ ฝนน่าจะตกแน่เลย ก็เป็นข้อคิดเห็นเพราะว่า ยังไม่รู้ว่าจะตกหรือไม่ตก ยังไม่เกิดขึ้น ค่ะ วันนี้ก็ ขอจบ เรื่องข้อเท็จจริงและข้อคิดเห็นไว้เพียงเท่านี้นะคะ นักเรียนอย่าลืมทบทวนบทเรียนกันด้วยนะคะ และ อย่าลืมทำงานส่งครูด้วยค่ะ Word War นะคะ เป็น เกม ตอบคำถามง่ายๆ ตั้งใจ ทำนะคะ มี 20 ข้อ 10 คะแนนเต็ม แล้วอย่าลืมแคปหน้าจอส่งงานคุณครูในระบบด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ